สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมี่จะพามาทำโค้ดส่วนลดของ shopee กันนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนคงจะมีแอปของ shopee ไว้แล้ว และก็เปิดร้านค้าใน shopee แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มยอดขายในการใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาที่แอป shopee ของเราเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนี่คือหน้าหลักของเขานะคะ เสร็จแล้วไปตรงคำว่าฉันค่ะ อยู่ที่มุมนะคะ เป็นรูปคน พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้มาที่ร้านค้าของฉัน จะอยู่มุมบนด้านซ้ายค่ะ กดไปเลยค่ะ ร้านค้าของฉัน แล้วเลื่อนหน้านะคะ ลงไปหาคำว่า Marketing Center ค่ะ นะคะ Marketing Center เนี่ยก็คือศูนย์การตลาดนั่นเอง พอเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ข้างล่างแถบสีส้มจะมีคำเขียนว่าโค้ดส่วนลดกับโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ วันนี้เราจะมาทำโค้ดส่วนลดกันก่อนนะคะกดเข้าไปเลยค่ะ แล้วคราวนี้ตอนนี้เรายังไม่มีสร้างอะไรไว้นะคะ จะมากดคำว่าสร้างโค้ดส่วนลดค่ะ เขาจะให้เราเลือก2อย่างนะคะ โดยการที่เลือกว่าเป็นโค้ดส่วนลดของร้านค้า ก็คือทุกอย่างที่อยู่ในร้านจะนำมาลดหมด หรือโค้ดส่วนลดของสินค้านะคะ วันนี้เราจะมาทำโค้ดส่วนลดของร้านค้ากันนะคะ พอกดเข้ามาแล้วอะค่ะ เราต้องตั้งชื่อโค้ดส่วนลดก่อน สมมุติตอนนี้เราตั้งว่า Fab นะคะ 2022 นะคะ ส่วนคำว่าโค้ดส่วนลดอันเนี้ยตรงเนี้ยค่ะ โค้ดส่วนลดตรงเนี้ยค่ะ 4 ตัวแรกจะมาจากชื่อร้านของเรานะคะ เขาจะเอาแค่ 4 ตัวหน้าของเรามา และให้เราใส่เพิ่มอีก 5 ตัวอักษร จะเป็นตัวอักษรก็ได้หรือเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ ให้ไม่เกินอีก 5 ตัว สมมติอันนี้เราจะตั้งว่า บูชา 01 นะคะ ระดับ 1 ระยะเวลาเริ่ม เราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เลยก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนมาเป็นเริ่มในวันพรุ่งนี้ ตอนกี่โมง เราก็กดเลือกเวลาได้เลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาที่เวลาจบนะคะ สมมุติเราจะให้อยู่อีก 1 เดือน นะคะ 1 เดือน เราก็กดยืนยันค่ะ ประเภทส่วนลดกดเข้ามานะคะ คราวนี้จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือจะลดเป็นมูลค่า หรือจะเป็น coin back coin back ก็คือการให้เหรียญลูกค้ากลับไปนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เวลาที่เราซื้อของเนี่ย หรือดู advertise เนี่ย ดูโฆษณาเนี่ย เขาจะมีการให้เหรียญเราอะค่ะ ซึ่งเหรียญเนี้ยมีมูลค่าที่จะเอาไปซื้อของได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ออมมี่จะทำเป็นว่าให้ส่วนลดเป็นเงินเลยนะคะ อย่างเช่นว่าให้ส่วนลดเป็นมูลค่า100 บาท 50 บาทก็ได้นะคะ ส่วนลด 25 บาท อย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดเอาว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ สมมติออมมี่ตั้ง 50 บาทนะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมาดูว่าให้เรากรอกเข้าไปว่าราคาขั้นต่ำที่ลูกค้าจะซื้อคือเท่าไหร่ ถึงจะได้ 50 บาทนะคะ เราก็กดว่าซื้อ 1,000 บาท ได้ 50 บาท จำนวนที่ให้โค้ดส่วนลดนี้ให้กี่คนนะคะ เราก็ดูตามจำนวนที่เราต้องการเลยค่ะว่าเรามีสินค้ามากน้อยหรืออะไรเท่าไหร่นะคะ เราก็ตั้งได้ตามที่เราต้องการนะคะ คราวนี้คือการตั้งค่าแสดงโค้ดหน้าหลักนะคะ คือถ้าแสดงทุกหน้าเนี่ยก็จะอยู่ทั้งหน้าที่เป็นหน้าร้านค้าของเรา เฉพาะหน้าที่เลือกก็คือจะแสดงอยู่ใต้สินค้าของเรา หรือไม่แสดง แต่คราวนี้ของออมมี่จะเลือกแสดงทุกหน้านะคะ เพราะในเมื่อมันเป็นการดึงดูดลูกค้าเราก็ควรที่จะเปิดให้เห็นทุกหน้า แล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ พอเสร็จแล้วทั้งหมดเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าบันทึกอีกทีนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ มันก็สร้างโค้ดส่วนลดมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราจะสร้างโค้ดส่วนลดอันอื่นอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่า สร้างโค้ดส่วนลด อันนี้จะเป็นส่วนลดสินค้าค่ะ เราก็จะมาบอกว่าเป็น health นะคะ healthy เป็น healthy บูชา nutri นะคะ เราก็แล้วแต่เราจะตั้งว่าเป็น Bunch Nutri หรือว่าเราจะตั้งว่าเหมือนเดิมก็เป็น 02 นะคะ เพื่อจะง่ายต่อการจดจำ ระยะเวลาเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลือกระยะเวลานะคะ ว่าเราอยากที่จะให้เริ่มอะไรตอนไหนนะคะ เดือนหนึ่งเหมือนกัน นะคะ ประเภทส่วนลด จะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะลดเป็น มูลค่าเราก็ไปตั้งเอานะคะ สมมุติอันนี้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนลด เราก็บอกว่าลด 2% อย่างเงี้ยค่ะ จำกัดมูลค่าไหมก็คือว่า โทษนะคะจำกัดมูลค่าเนี่ยค่ะก็เหมือนถึงว่าสมมุติลูกค้าซื้อ 100 ส่วนลด2 บาทแต่ถ้าสมมุติลูกค้าซื้อ100,000จะลดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ สมมุติอันนี้เรากดว่า 2% ใช่ไหมคะ ส่วนลดจำกัดมูลค่ามูลค่าไม่เกิน200 บาท อย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็จำกัดไว้แล้วว่าลดสูงสุดเราให้200 บาท นะคะ ขั้นต่ำในการซื้อคือ 500 จำนวนที่ใช้ได้ ให้คูปองนี้ 5,000 คูปอง นะคะการตั้งค่าส่วนลดเหมือนเดิมค่ะเราอยากแสดงทุกหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วกดไป คราวนี้เรามาเลือกสินค้าค่ะเพราะการนี้เราจะเป็นการที่เราต้องเลือกสินค้านะคะที่จะเอามาลงได้ นะคะ เราก็เลือกไป ว่าเราต้องการเอาสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ ที่จะเอามาลงงวดนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็กดเพิ่มเลยค่ะ กดเพิ่มเสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ เห็นไหมคะตอนนี้เราก็จะมีโค้ดส่วนลดอยู่2อันละ นะคะสมมุติว่าตอนนี้เรา จะ เปลี่ยนไม่เอาอันไหนแล้วเนี่ย เราอยากยกเลิกเนี่ยมากดตรงนั้นแล้วเราก็กดลบได้เลยนะคะเขาก็จะกดถามอยากยืนยันเราอีกทีหนึ่ง ถ้าเรายืนยันว่าจะลบเราก็กดยืนยันถ้าเรายังไม่ลบเราก็ปล่อยไว้ นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะพรุ่งนี้เราก็จะมีส่วนลดเอาไว้ใช้ให้ลูกค้าแล้วอย่าลืมนะคะคราวนี้เรารู้แล้วว่า รหัสในการใช้ส่วนลดเป็นอะไรเราสามารถจะ Copy รหัสนั้นแล้วไปช่วยโฆษณาใน Facebook เอ่ย IG เอ่ย TikTok เอ่ยนะคะเพื่อเพิ่มการมองเห็นและอยากมีส่วนร่วมเข้ามาดูร้านของเรามากขึ้นนะคะ วันนี้หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นเพื่อนกันไว้และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากออมมี่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ